ฐานหมอนบางขุนพรหม
พอบอกว่าเป็นบางขุนพรหมหยิบมานี่เป็นไง ใครที่เคยได้เห็นเนื้อพระสมเด็จ จริงๆที่เขาจ่ายซื้อเป็นสิบสิบล้านน่ะ
เนื้อขนมตุ๊บตับอ่า
ใช่ อ่ะมา
สมเด็จวัดอิน
อ่ะนี่อันนี้กับอันนี้อันไหนเก่ากว่ากัน
ซ้ายหรือขวาเก้ากับกันครับพี่
นี่ ใครตอบได้ตอบกันมาสนุกจะตายการศึกษาพระเครื่อง
ซ้ายสมเด็จในบาทวัดอินไหมครับ
อันนี้นี่
ซ้ายเก้ากว่าซ้ายเก้ากว่าขวาปูนา ซ้ายซ้ายเก้ากว่าครับซ้ายปูภูขวาปูนาค
เยี่ยมครับอันนี้คือก้างปลาวัดอิน
อ่าใช่ ดูง่ายเดียวเนี่ย
นี่ปูภูวัดอินต้องกี่บาทล่ะ
ซ้ายเก้ากว่าครับ ปูภูสวยๆแสนก็ขายกันมาแล้ว
เออต้องกี่บาทล่ะเอา
พี่เคนส่งดาวห้าสิบดวงขอบคุณครับพี่ ปูภูหลักหมื่นขึ้นแน่นอนครับถึงหลักแสน
อ่ะนี่ปู่ภูสวยไหม
สวย
อันนี้ปู่นาคขยับไป อันนี้กับปู่ภูอันไหนเก่ากว่า เห็นป่ะเราเห็นความเก่าใหม่เลย
อืม
นี่
ฐานหมอนบางขุนพรหม
พอบอกว่าเป็นบางขุนพรหมหยิบมานี่เป็นไง
สุดจริง โอ้โห ใช่เลยครับเนื้อบางขุนพรหม ชัดเจนครับองค์นี้ฐานหมอนบางขุนพรหม
เท่าไหร่นะชุดที่ผมแบ่งให้
โอ้โห
ถ้าสามองค์บนนั่นปู่นาคเลย เห็นไหม ถึงยุคครับ แล้วก็ เด็ดเลย
ฐานหมอนเจดีเล็กขอราคาฐานหมอนโอ้โห ไม่ได้เห็นนานแล้วครับตัวจริงเสียงจริงแบบนี้ โอ้โห ปิดสองหมื่นสามยกชุดพี่มานะ
อันนี้
ถ้าเดินซื้อห้าหมื่นไม่ได้แน่ชุดนี้ฐานหมอนดูง่ายจริง อกอยู่ นี่พิมพ์มาตรฐาน
ดูคาบกรุ
ถึงยุคเลยครับอ่า เนื้อเหมือนฐานหมอนเลย โอ้โห ถึงยุคสามองค์ราคาสองหมื่นกว่าบาทนี้สุดยอดแล้ว ชุดนี้ปิดสามหมื่นครับพี่ประสิทธิ์ชัย
คือ อย่างนี้นะครับพี่ๆใจเย็นนะตอนเนี้ย สามหมื่นอะเมื่อกี้ผมเปิดไปเท่าไหร่นะ สองหมื่นสาม
ใช่
ผมว่าตอนนั้นนะตอนปิดกล่อง
อืม
ถ้าเป็นพระพี่ๆเองอะตอนเปิดกล่องมาแล้วตอนเนี้ย พี่ๆคิดว่า สามองค์เนี้ย
จากสองหมื่นต้องกลายเป็นสองแสนแล้วครับโอ้โห
จะ เนี่ย สามองค์เนี้ย พี่ๆคิดว่าเท่าไหร่เราลืมเราลืมโมเมนต์เรื่องปิดกล่องเมื่อกี้ไป คือจะต้องบอกว่าองค์เนี้ย นี่คือสมเด็จ โต วงแขนเนี้ย วงแขนพิมพ์ใหญ่สมเด็จโต
อ่าใช่
อันนี้คือช่างสมเด็จโตไม่ต้องสงสัย เนื้อนี้ ลักษณะการแกะเส้นซุ้ม ช่างสมเด็จโตไหม
ช่างสมเด็จโตพี่
สมเด็จโต เนี่ยเป็นสมเด็จโตนะครับ เนื้อนี้คือสมเด็จโตแบบคุณไม่ต้องไปสงสัยอะไรเลย คาบกุแบบนี้คือคาบพระอยู่ในกรุ ขึ้นไขแบบเนี้ย นี่ขึ้นไขแบบเนี้ย
สองนาที
สองนาที น่าสนใจมากๆ
ปิดสองหมื่นไม่ต้องประมูลพี่ทิเบตอ่า
อ่ะ
เนื้อว่านเนื้อออกว่านดูง่ายอ่าพี่ทิเบตบอกว่าปิดสองหมื่นไม่ต้องประมูล
นะครับ
<laughs> ดูง่ายครับอ่าความร้อนทำให้ผิวพระระเบิดเป็นวง
อ่ะ ครับห้าบาท ห้าบาทรู้กันโอเคครับมา
โอ้โห
นี่
เขาไม่ถึงราคาทองห้าบาทแน่ๆอาจารย์
ราคาทองห้าบาทอ่ะก็สนุกสนานครับแต่ไม่ต้องซีเรียส
อ่า สองนาทีนะครับรายการนี้วงแขนเดียวกับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเลย
คืออันเนี้ยถ้าคุณจะดูสมเด็จ วัดระฆังจะเป็นวัดระฆังจะเป็นบางขุนพรหมก็ ต้องเนื้อนี้แต่อย่าลืมนะใครบอกว่าวัดระฆังไม่มีแตกกลูกูวัดระฆังแตกปีเจ็ดสี่บันทึกชั้นชาน
อืม
นี่ โหแล้วเนื้อนี้ เข้าใจง่ายดีจังเนอะ
พิมพ์จากข้างล่าง โอ้โห
โหองค์นี้ อ่ะองค์นี้ที่ไหนพิมพ์บอกกันหน่อย
วัดระฆัง พระพุทธยิ้มรับฟ้าไหมครับพิมพ์นี้
ก็ท่านแกะมาจากพิมพ์พระพุทธยิ้มรับฟ้าพระประธานในโบสถ์หมดแล้วครับ
อ๋อ
อ่ะ
โอ้โห เก้าได้ใจครับ
ถ้า ถ้าผมจะแบ่งปันอะไรให้ ประทับใจในค่ำคืนนี้ เนื้อเดียวกันหมดเลย
อืม
อันเนี้ยคือสมเด็จวัดระฆัง แบบคุณไม่ต้องสงสัยถ้าคุณได้ส่องอยู่กับผมนะ เนี่ยเนื้อ คือคนที่เคยเห็นเนื้อสมเด็จ อันนี้โซนเนื้อตุบตับ
อื้อหือเนื้อ
ใครที่เคยได้เห็นเนื้อพระสมเด็จ จริงๆที่เขาจ่ายซื้อเป็นสิบสิบล้านน่ะ ผมมาเวลาตอนที่ผมแบ่งอ่ะผมภาวนาในใจอย่ามีใครปิดเลยอย่ามีใครปิดเลย
อืม
อย่ามีใครปิดเลย
เนื้อขนมตุ๊บตับอ่า
ใช่ เนี่ยตอนที่ผมแบ่งเนี่ยราคากล่องบอกอย่ามีใครปิดเลยอย่ามีใครปิดเลย
โอ้โหพี่ทวีผมมาแน่พี่กิติทัศน์อ่าพวกพี่ๆดูพาไปเลยครับไอคนที่พิมพ์กวนเดี๋ยวมันตอบ เดี๋ยวผมตอบมันเองได้ครับพี่พ่อเลี้ยงเต้ย
พี่ยังไม่ต้องไปตอบเขาหรอกครับเขามาพิมพ์แล้วเขามีความสุขเราก็ได้อานิสงส์
องค์เป็นล้านยังเนื้อไม่เท่าองค์นี้เลย
ถ้าถ้าแท้ๆที่จะจ่ายแบบองค์เป็นล้านได้ก็ต้องเนื้อแบบนี้
ใช่โอ้โห
โหพี่อริยะผมอยู่ไหมเนี่ย
โดนใจสุดๆครับพระสมเด็จโตแน่นอนองค์นี้
ผมให้องค์นี้เป็นรายการแรกคือเห็นฐานไหม เห็นฐาน เห็นขาอันนี้จบชัดเจนคืออันนี้นะ
โอ้โห
เก่าเก่ากว่าแบบนี้
เส้นนี่เป็นนี่เลยนะพี่นะ
เป็นร้อยเท่า
อืมชัดเจนครับสมเด็จถึงยุคพิรัตพลลิวสกุล
ชัดเจนเก่ากว่าปูปูเยอะ
เนื้อแก่ผงแบบนี้ เปิดรายการด้วยพระขวโตสุดยอดครับอาจารย์
ก็ การที่ได้แขวนพระสมเด็จโตองค์เนี้ยคุณสบายใจได้เลย นะชีวิตมีแต่สิ่งดีๆแล้วก็เลี่ยมเลนแบบโบราณ มาอยู่แล้ว
สองนาทีรู้เรื่อง ล้ำค่าและทรงคุณค่าที่สุดครับสมเด็จที่แพงที่สุดในโลก
โหนี่ขนาดเขาเลี่ยมเลนมาภาพยังชัดขนาดนี้เลยนะ เข้มขลังจริงอ่ะ
เห็นองค์นี้แล้วนึกถึงหนังสือสมเด็จสมัยก่อนเลยครับเนื้อแบบนี้ทุกองค์
ต้องเนื้อแบบนี้เท่านั้น
อ่า
อ่ะสองนาทีรายการแรก ในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบสี่นาที ขอเขียนราคาใส่มือก่อนองค์นี้ ผมบอกเลยนะองค์เนี้ย คนที่ดูพระสมเด็จเป็นเคยเห็นพระสมเด็จแท้ๆ วันเนี้ย ผมซื้อมาแสนหนึ่งอะยังไม่ ผมซื้อมาพระมาสององค์แสนนะ ยังไม่ยังไม่ดูง่ายเท่าองค์นี้เลย ไม่ใช่ว่าไม่ดูง่ายเท่าองค์นี้ดิยังไม่ใช่เนื้อโซนตุ๊บตับแบบนี้เลย
ใช่
โหใครที่มีโอกาสได้อยู่คือพระเนี่ยคุณจะได้เป็นเจ้าของไม่ใช่มีตังค์อย่างเดียวคุณต้องมีโอกาสที่จะได้อยู่ในเวลานี้นะตอนนี้
สองนาทีลงมาเลยดูง่ายสบายตาคมชัดพี่ทวีซุ่มผมซุ่มอยู่ในดงไพร
สองนาที เอาละผมบอกเลยว่านะฮะ
สง่า
ถ้าคุณจะได้แขวนพระสมเด็จโตประกันให้เป็นพระสมเด็จโตแล้วการที่คุณได้องค์นี้ไปนะคุณไปดูพระสมเด็จโตองค์ที่เป็นหลายๆล้านก็ต้องเนื้อแบบนี้ เอกลักษณ์พิมพ์อกแขนขาฐานเกศเส้นซุ้มนี่คือช่างสมเด็จโตล้านเปอร์เซ็นต์
มาแล้วครับเปิดแรก สามหมื่น บาทเวลาเดินแล้ว
ต้องบอกว่าใครที่อยากหาพระสมเด็จแบบเข้าใจง่ายๆนี่เข้าใจง่ายๆ
มาที่สามหมื่นบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้วพระ แท้ พระแท้เนื้อแท้แบบนี้ดูง่ายสบายตามากครับอ่าเป็นกำลังใจพี่สวีครับส่งดาวให้สิบดวงขอบคุณครับพี่ชายมาที่สามหมื่นบาทนะครับเปิดแรกครับมาที่สามหมื่นบาทแล้ว
ขอบคุณดาวทุกดวงที่มอบให้เป็นกำลังใจกันนะครับ
มาที่สามหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย จะลงกล้องให้ดูเนื้อหน่อยได้ครับพี่นิวห้าห้าอยู่ที่ อยู่ที่สามหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ต้องบอกว่าเป็น
เนื้อหาหลักล้านต้ององค์นี้
แล้วก็คาบกุถ้าจะดูกุบางขุนพรหมหรือดูก็ต้องคาบกุนี้
โอ้โห อืม มาที่สี่หมื่นบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
ถ้าเห็นด้านหลังอ่ะนี่ยิ่งโซนเนื้อสมเด็จโตแบบเข้าใจง่ายเลย
มาที่สี่หมื่นบาทนะครับราคาสุดท้าย
นี่เนื้อขนมตุ๊บตับต้องอย่างนี้เลย
ตอนอาจารย์เปิดกล่องออกมาออร่าองค์นี้จับมากครับอาจารย์อยู่ที่ อยู่ที่สามหมื่นห้าพันบาทมาที่สี่หมื่นบาทที่พี่มานะนะครับราคาสุดท้ายครับแบบนี้ไม่ต้องไปเถียงกับใครเนื้อนี้สมเด็จโตร้อยเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า ขึ้นอยู่ที่คนมีวาสนาแล้วครับแบบนี้
พระแบบนี้คนดูคนเคยเห็นสมเด็จ นะโตเท่านั้นจึงเข้าใจ
โอ้โห มาที่ สี่หมื่นสามพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สี่หมื่นสามพัน บาทมาที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทแล้วอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทมาที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทมาที่ ห้าหมื่น บาทแล้ว
ต้องบอกว่า
แพ้ถึงยุคดูง่ายมากโอ้โห
คุณได้พระถ้าคุณได้พระสมเด็จองค์นี้หลักหมื่นนะคุณสบายใจได้
มาที่ห้าหมื่น
คุณแขวนได้เลย
มาที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ หกหมื่น บาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าเนื้อแบบนี้คุณครึ่งองค์คุณยังอาจจะต้องจ่ายแบบหลายหลายแสน
อยู่ที่ หกหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ หกหมื่น บาทแล้ว อยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับราคาสุดท้าย แท้สบายตาสบายใจ อยู่ที่ หกหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับ ปิดไปที่พี่มานะนะครับเอ้ยโอ้โหพี่ทิเบตนะครับ หกหมื่น บาททวนโอ้โหพี่มานะมา ห้าหมื่นหกพัน ไม่ทันนะครับรายการนี้
คือเอาเอาง่ายๆนะ ผมมาให้ราคาเนี้ย ผมยังไม่อยากให้เลย
จริง
แล้ววันเนี้ยไม่ถึงราคาเนี้ยผมขอโทษนะพี่พี่ ผมขอเก็บเองผมอยากเก็บไว้เอง จริงๆ เนี่ยเป็นนะ เป็นพระเนื้อยุคสมเด็จโตที่เข้าใจง่าย ติดแค่ว่า ผมไม่กล้าขายแพง นะครับคือติดที่พระ กล่องเนี้ยผมไม่กล้าขายแพง เห็นไหมครับไลฟ์วันนี้ได้พิสูจน์ให้คุณเห็นเลยว่า แม้ว่าคุณจะเช่าพระองค์ละห้าหมื่นถ้าพระองค์นั้นราคาห้าแสน
อืม
คุณก็สามารถที่จะ
อืมใช่
ปล่อยสามแสนได้
ฐานหมอนปิดหมื่นห้าแบ่งได้ไหมครับพี่ตาชัยเนียมคำโอ้โห ทรงคุณค่าคนได้ไปสบายแน่วันนี้สองแสนก็ยังไม่แพง เดินเดินไม่มีทางเจอแบบนี้แน่ไม่ได้เล่น ไม่ได้หากันง่ายๆ
เห็นไหมครับว่าสมเด็จอะต่อให้คุณซื้อนะ เห็นไหมเวลาเซียนเขาซื้อได้องค์หนึ่งไม่แพงอะทำไมเซียนพระเขาจึงรวยเพราะว่าถูกไหมเขาดูเป็น
โอ้โห
เนื้อแบบเนี้ย ตัดลงช่องให้ด้วยนะ เข้าใจง่าย
ใจผมรอปู่ภูก้างปลาครับอ่า
จริงๆพระกล่องเนี้ยต้องไม่แบ่งเลยอ่ะผมแบ่งให้ โหนี่เป็นเป็นองค์ที่เป็นเกียรติเป็นสีผมเลย อ่ะโอเค
โอ้โห
เจดีเล็ก นะครับ
ฐานหมอนบางขุนพรหมเจดีเล็กดูง่ายครับค้างหดแบบนี้ ต่อด้วยฐานหมอนปลอบใจได้ครับพี่ชายโอ้โห
อ้าวนี่เห็นป่ะ
เนื้อ
แล้วพระบางอย่างเวลาคุณพลาดไปแล้ว คนอื่นเช่าไปก่อน นะคุณต้องไปนะ ก็ไม่ได้แขวนพระดีคนแขวนพระดีเขาก็นะ คนถือของอะชนะ
โอ้โหเนื้อตรงนี้
อ่ะไปอีกสองนาที
สองนาทีพี่รายการนี้ เนื้อนมข้นเลย เปิดแรกมาเวลาเดินนะครับพิมพ์เริ่มไปแล้ว มาหนึ่งหมื่นบาทแล้วครับเปิดแรกมาที่หนึ่งหมื่นบาทแล้ว ดูง่ายมากครับองค์นี้ฐานหมอนแท้ๆต้องแบบนี้อาจารย์
ครับต้องแบบนี้แหละครับ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว
คุณจะโดน พระบางขุนพรหมต้องโดนราคาเท่าไหร่
ครับปุบางขุนพรหมเลย อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทครับเปิดแรกครับมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้วมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับมาที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้าย ฐานหมอนต่ำๆก็ต้องมีสองแสนครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้าย ที่อื่นสองแสนบวกบวกองค์นี้บางขุนพรหมเลยนะพี่ทิศอ่า
ก็ต้องใช่ครับ นะแล้วพระแบบนี้คุณหาที่ไหนได้ไหมการที่เราจะได้แขวนพระสมเด็จโตโตมันยากเย็นนะ แล้วราคาคุณต้องไปโดนกันแบบแพงๆทั้งนั้นครับประกันแท้ให้ตลอดชีวิต นี่ประกันแท้ให้ตลอดชีวิต
อยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทเนื้อหาหลักล้าน แท้ตาเปล่าใคร อยู่ในไลน์นี้โชคดี
ก็คือพระแท้ผมบอกคุณเลยว่าให้คนไม่เคยเห็นเลยถ้าได้เจอแท้ก็ต้องบอกว่าอ๋อแท้เป็นอย่างนี้นี่เองเท่าไหร่นะ
มาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับที่พี่สุพจน์มานะสั่งครับราคาสุดท้ายพี่ทวีรอแน่นอนองค์นี้นะ
โถ ถ้าหมื่นกว่าบาทคุณยังซื้อพระสมเด็จใหม่ๆไม่ได้เลย
โอ้โห
ใครได้แขวนพระดีชีวิตคุณจะดีชีวิตคุณจะทำอะไรก็ร่ำก็รวยผมจะบอกให้
จักรพรรดิพระเครื่องครับสมเด็จโต อยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
โอ้
มาที่สองหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายโอ้โหพี่
อะไรกันเนี่ยตามสบายเลยจ้ะเสียดายตังค์ไม่ได้พระ แล้วพระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียวครับ
อยู่ อยู่ที่สองหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่สองหมื่นบาทแล้ว ราคาสุดท้ายอยู่ที่สองหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหถ้าบางขุนพรหมแข้งหมอนราคานี้
มาที่สองหมื่นหนึ่งร้อยบาทครับราคาสุดท้าย ปิดไปที่ โอ้พี่ทีเบตนะครับป้าไปหนึ่งพันบาทสองหมื่นหนึ่งพันบาททวนที่พี่ทีเบตครับ
ต้องหมุนหมุนอย่างเงี้ย จะรับหมดชีวิตจะไม่ตก
โอ้เพื่อน
เราจะรับไปหมดทุกทางอ่ะ เขาเขาเล่าให้ฟังนะได้ยินเลย
โอ้โหแพ้ดูง่ายมาก
นี่ ใครได้นะ ใครได้นี่
พี่ที่เบตได้ครับสองหมื่นหนึ่งพันบาทครับรายการนี้